สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้นะครับได้มีโอกาสมา ไหว้สักการะพระธาตุหล้าหนองเนาะก็เลยมาห่มถวายผ้าห่มพระธาตุแล้วก็ดอกไม้ พาพี่น้องเอาบุญก่อนแล้วก็ปล่อยปลาบึก ปลาบึกน้อยตัวนี้กำลังสิลงสู่ลำน้ำโขงพี่น้อง เอาบุญนำฝากพี่น้องนำกันเด้อมื้อนี้มื้อแลงเราสิไปรำอยู่ วัดโพธิ์ชัยหรือว่าวัดหลวงพ่อพระไสยเราก็เลยมีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญเอาบุญฝากพี่น้องนำกันครับมื้อนี้เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไหน
เขาเพิ่งเห็นใน TikTok เลย เพิ่งเห็นเมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อกี้มันเลยนะ
อยู่ที่สั่งอเมซอนไหม เขาขวมมาส่งวะ
ครับตอนนี้เราก็เตรียมเดินทางแล้วนะครับมุ่งไปสู่พระธาตุหล้าหนองนะครับพี่น้องเตรียมขึ้นเรือแล้ว พ่อกันนี้พาไปชมบรรยากาศ กลางลำน้ำโขงนะครับพี่น้องเป็นยังไงครับผม จะได้ลงสู่ลำน้ำโขงแล้ว เจ้าปลาบึกน้อยพามาปล่อยลงสู่ลำน้ำโขงแล้วนะครับ
อธิษฐานเอาแล้วมัดสามดวง สามดวง แล้วก็ขึ้นเลย สามมัดเลยลูก เอาผ้าไก่ที่ไหนผ้าไก่เอาผ้าไก่มาลูก <coughs> เอาเงินมาใส่นี่ไหมลูก เอาเงินมาใส่นี่กวาดใส่นี่ยัดลงเลยลูกเออยัดลงเลยเออ เดี๋ยวผ้าไก่เดี๋ยวถามเดี๋ยวลูก เดี๋ยวพ่อจะบอก เราจะถ่ายรูปเอาถือเอาถ่ายรูปก็ได้ให้เขาถ่ายให้
เดี๋ยวจะให้น้องให้
น้องถ่ายให้ พาไกลเนี่ยตัวสอดได้บ่งพาได้บ่
ได้
สอดได้ลูกเนาะปลายเพิ่นลูกค้ามันได้ด้า บ่งได้ คัดให้มันอยู่ ครับเอาถ่ายรูปถ่ายรูปลูกถ่ายเลย ถ่ายเป็นทีมถ่ายเป็นหมู่ถ่ายได้ลูกด้า
ใช่
ถ่ายทีละคนสองคนก็ถ่ายเอาเลยพ่อบ่ได้ว่าบ่ได้หาไป ถ่ายหน่อย มันตั้งแล้วก็มัดขาแล้วก็เอาดอกไม้จังดอกไม้เดี๋ยวโป้ยที่หลังเดี๋ยวมัดขาแล้วก็แล้วก่อน นี่ มันบายบายอีแดงเพิ่นเด้อ บายอีแดงเพิ่นนะลูกค้ำเข้าฮอดเพิ่นจะต้องบายอีเพิ่นเด้ พ่อจะบอกลูกเขาบ่บอก ไม่ใช่ ผู้ได้เสร็จแล้วกระทุ้งมาปล่อยเนี่ยลูกกระทุ้งมาปล่อยเนี่ยลูกเนี่ยหัวน้ำตำเนี่ย ถ้ากันยางมันอยู่ได้ลูกเอ้ย ปล่อยได้ลูก ที่ซ่าก็ได้ค่อยๆปล่อยลูกใจเย็น ไม่ต้องรีบ กระทุ้งแล้วเรามาปล่อย